นี่คือสรุปคำถามที่คนถามบ่อยๆ เกี่ยวกับ WCI นะ ก็คือเราได้รวบรวมคำตอบเรื่องสำคัญสำคัญเกี่ยวกับ WCI มาให้ WCI ก็คือบริษัทที่เขาขายของผ่านตัวแทนนั่นแหละ ตั้งแต่เรื่องสมัครสมาชิกเลยนะ ไปจนถึงการสั่งของ หรือถ้าใครสนใจอยากทำธุรกิจกับเขา ก็มีข้อมูลตรงนี้ให้ โอเค ประเด็นแรกเลยนะ เรื่องสมัครสมาชิก WCI เนี่ย สมัครฟรีนะ ทำได้ง่าย ๆ เลย ผ่านตัวแทนก็ได้ หรือจะติดต่อไปที่บริษัทตรงๆ ก็ได้เหมือนกัน แล้วถ้าถามว่าออฟฟิศเขาอยู่ไหนบ้าง ก็มีที่กรุงเทพแถวรัชดา มีที่จันทบุรี แล้วก็ที่ย่างกุ้งประเทศเมียนมาด้วย อ่ะ แล้วพอเป็นสมาชิกแล้วเนี่ย การสั่งซื้อของก็ไม่ยากนะ สั่งที่ออฟฟิศก็ได้ หรือจะสั่งผ่านตัวแทนก็ได้เหมือนกัน แล้วเขาก็มีบริการส่งถึงบ้านด้วยนะ ประมาณ 1-2 วันทำการก็ถึงแล้ว สะดวกดี แต่ว่าค่าส่งเนี่ยเราต้องออกเองนะ สุดท้ายนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากแค่ซื้อของใช้อะแต่อยากลองทำธุรกิจกับ WCI ดู เขาก็มีข้อมูลให้เหมือนกัน มีประชุมสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเลยนะ จัดทุกวันอาทิตย์เลย ช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามลองไปฟังดูได้ สรุปง่ายๆเลยก็คือ WCI เนี่ยเขาเปิดให้สมัครฟรีนะ ช่องทางสั่งซื้อก็มีหลายแบบ สะดวกดี แล้วก็ยังมีโอกาสทางธุรกิจให้ด้วยสำหรับคนที่สนใจ